ลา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 
เฮ้ย เราหลงกันมานานแล้วนะ
ครับผม ก็ใช่อะดิอาจารย์พามาที่ไหนเนี่ย
แม่ง จะพาไปเที่ยววัดสังกระต่ายจังหวัดอ่างทองอะเด้
เฮ้ยผมอยากไปอ่ะ
แต่หลงมานานแล้วเอาไงกันดีวะเนี่ย GPS ก็หาไม่ค่อยเจอ
ถามไม่นั่นดิน่ะมันยืนอยู่น่ะ
เฮ้ยเออว่ะเดี๋ยวเราไปถามคนแถวนี้กันดีกว่า
ได้เลยครับ สวัสดีพี่ชาย
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
มะนงมะนุ่มอะไรแถวนี้ ไม่ชนให้ล่วงน้ำไปเลยล่ะ
ขอโทษได้ปะล่ะ
ขอโทษได้ไหม
เออ วัดสังกระต่ายรู้จักบ้างวัดสังกระต่ายอยู่แถวไหนรู้จักบ้าง
รู้จักว่า
อยู่ในใจ
เฮ้ยอาจารย์ไม่ได้แล้วนะมันพูดแบบเนี้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเก็บไว้คนนึงคนเนี้ยเก็บไว้คนนึง
อยู่ในใจในใจ เฮ้ยในใจ
แหมให้เด็กมันได้โตเถอะ
เอาดีๆ อยู่แถวไหนอยากจะเข้าวัดเข้าวาไม่อยากเอาเลือดออกนะ
อยากไปครับผม
โอ้โห ใจร้อนจังเลยแล้วอะไปไปไปเดี๋ยวพาไป เข้าวงเข้าวัด ถึงแล้ววัดสังกระต่าย สร้างขึ้นเมื่อสมัยอยุธยาตอนต้นเมื่อ 400 ปีมาแล้ว เป็นโบราณสถานลำดับที่ 104 ของภาคกลางแล้วครับ
ว้าว
พูดเป็นเล่นพนม
ตอนนี้ก็เรามาถึงวัดสังกระต่ายแล้วนะผมอยู่ในจังหวัดอ่างทองนะครับนี่ครับพอเรามาถึงหน้าวัดเนี่ยนี่ครับด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นที่จอดรถนะครับผมคือที่จอดกว้างขวางมากมายเลยแล้วพอเรามาถึงตัววัดเนี่ยก็จะมีจุดคัดกรองพวกแอลกอฮอล์นะเราก็ต้องควรล้างมือนะครับผมแล้วก็ต้องใส่แมสเข้ามาแต่วันนี้คือผมมาตอนนี้ก็คือวัดเขา ปิดแล้วนะคือหมดเวลาแล้วก็คือปิดแล้วแต่เราเข้ามาก็คือเราไม่เจอใครเลยก็มีแต่ทีมงาน enjoy jeffy นะครับผมก็เลยเราก็ถือโอกาสถอดแมสนะ นี่ครับแต่ตอนนี้ก็คือวัดปิดแล้วนะครับผมก็คือไม่มีใครเลยเราก็สามารถถอดแมสได้นะครับแต่ถ้าเกิดมาปกติเนี่ยควรที่จะต้องใส่แมสนะครับผม
นี่นะครับก็เป็นจุดที่ รับธูปเทียนครับผมตามกำลังศรัทธาของเราเลยนะครับซึ่งถ้าวัดเปิดก็จะมีคนแบบคอยบริการอยู่แต่ตอนนี้เรามาตอนที่วัดปิดแล้วนะครับ
เป็นศาลาของกุมารนะทำใหม่เลยนะ
กุมารอะไรครับ
ไม่กุมารโชคกุมารโชคกับกุมารแก้ว
อ๋อ
นี่ครับโชคดีมีชัยนะนี่ครับผม
โชคชัยมีวัว
ก็คือแบบมากราบไหว้ตามกรรมแบบ ตามความเชื่อของเราได้เลยนะ
ข้างในมีพระแม่ด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านี่ครับผมวัดสังกระต่ายจังหวัดอ่างทองครับผม
กรุณาถอดรองเท้า
ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศข้างในโบสถ์กัน
เขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นโพใช่ไหม
โพล้อมโบสถ์
โพล้อมโบสถ์นะนี่ครับจะเห็นเลยว่าต้นโพใหญ่ๆเลย โอบล้อมโบสถ์ไว้แล้วในอุ้มอ้อมกอด
ครับผม เป็นร้อยร้อยปีเนาะอยู่มาได้
ใช่โอ้จาก 400 ปี
เพราะต้นโพ
ใช่ นี่ครับผมหลวงพ่อแก่นครับนี่ครับ หลวงพ่อแก่นนะครับผมนี่ มีพญานาคด้วยนะด้านหลังนี่ครับข้างบน ตรงข้างในเนี่ยคือแบบเป็นต้นโพล้อมโบสถ์จริงๆนะครับครูติวนี่ครับเป็นไง
ครับผม ต้นโพก็ น่าจะหลายร้อยปีอยู่ครับ
โอ้ ต้นโพจริงๆนะครับผมเอามือมาจับได้เลยคือต้นไม้เลยต้นโพจริงๆไม่ได้มาตกแต่งนะครับผมนี่คือจริงๆเลยนะครับผม นี่ครับ คือเขาบอกกันว่าอยุธยามีนะจังหวัดอยุธยาก็มีนะแบบเนี้ยแต่ที่อ่างทองบ้านเราก็มีเหมือนกันนะมีเหมือนกันมีเหมือนกัน นี่ครับด้านในนะครับผม
อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อสุขครับด้านซ้ายมือ ตรงกลางองค์ใหญ่ที่สุดก็เป็นหลวงพ่อวันดีแล้วก็ขวาสุดก็คือหลวงพ่อศรีนั่นเองครับผม มากราบไหว้กันได้นะครับขอโชคขอลาภขอพรต่างๆ
แล้วมุมถ่ายรูปสวยๆอาร์ตสวยมากเลยแบบยืนชิดกำแพงหรือเนี่ยตรงหน้าต่างนะถ้าถ่ายรูปนะสวยมากเลย
แนววินเทจ
โอ้โห
รู้ใครรู้ก็ให้มาเม้นด้วย ปู่โสมปู่พญานาค
ปู่โสมปู่พญานาค
เรื่อง
โอ้แต่ข้างในก็สวยนะ คือต้นโพต้นใหญ่มากเลยอ่ะ แบบใหญ่จริงใหญ่จริง ตรงหน้าต่างนี่แบบนึกถึงหนังสมัยก่อนเลย
ครับ
พวกหนังไทยสุริโยไทยอะไรเงี้ย
แนวพีเรียด ใครที่ว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับผมมันพักผ่อนมันหยุด
ใช่
มากราบไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลครับผม
ที่จอดรถเยอะด้วย เรียบร้อยแล้วครับผมกับวัดสังกระต่ายกับพาเที่ยวของ
ครับผม
enjoy jeffy นะครับ
ก็สนุก ได้รับพร
ก็คืออย่างว่านะตอนนี้เรามาเวลาที่วัดปิดทำการเนาะก็คือเราก็เลยไม่ได้ใส่แมสนะผมแต่ถ้าเกิดตอนปกติเนี่ยแบบคือตอนคนเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องใส่แมสนะ
ครับ ไม่ได้เลยนะต้องใส่ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนล้างมือด้วย
ใช่ใช่ แต่เพราะตอนนี้คือเรามาแค่ทีมงานเราทีมเดียวเลยไม่มีใครเลยนะ
ครับผมไม่มีใครเลย
แล้วคือแบบ
เราก็ตรวจกันมาหมดแล้วเนาะ
ผม บรรยากาศดีด้วยนะถ้าพูดถึงบรรยากาศดีร่มรื่นมาก
ใช่ครับร่มรื่น
ก็ใครยังไม่เคยก็แวะเข้ามาอยู่
ต้องมาอยู่ตรงไหนครับ
วัดสังกระต่ายจังหวัดอ่างทองถ้าจะถามถึงเส้นทางนะผมอยู่ก่อนถึงโรงเรียนสตรี
อ๋อ
อยู่ซ้ายมือ ถ้าเกิดเราเจอถ้าเกิดมาจากทางนู้นก็เลยโรงเรียนสตรีก็จะอยู่ขวามือต้องไปยูเทิร์น
อ๋อมีป้ายใหญ่ๆเลย
ยูเทิร์นตรงปั๊มปตท. ใช่มีป้ายใหญ่ๆเลย
อืม
ป้ายใหญ่อยู่หน้าทางเข้าแวะเข้ามาได้เลยนะครับผมกับวัดสังกระต่ายจังหวัดอ่างทองของเรานะครับผม
ครับผม วัดสังกระต่ายจังหวัดอ่างทองครับผม
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ ช่องพวกเราด้วยนะผมว่าเราจะไปไหนและทำอะไรกันต่อ
คลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนจะพาไปกินอะไรต้องติดตามครับ
ใช่ครับหรือ
ที่นี่จังหวัดอ่างทองครับผม
ใครอยากให้เราไปไหนหรือไปทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน
ครับผมและใครที่รู้นะครับว่าทำไมวัดสังกระต่ายถึงชื่อว่าวัดสังกระต่ายคอมเมนต์ให้พวกเราหน่อยครับ
นี่ประเด็นสำคัญเลยนะผม
ครับผม
อยากรู้เหมือนกันนะ
อยากรู้เนาะ
เฮ้ยแล้วไอ้คนที่พาเรามา ที่มันพาเรามาวัดเนี่ยมันไปไหนแล้ววะ
ผมเห็นเดินเข้าประตูแล้วก็หายไปแล้ว
ไอ้ยา